สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเลี้ยงงานเลี้ยงนะคะ หลังจากเสร็จงานเลี้ยงแล้ว กิจกรรมต่อไปของเราก็คือทำความสะอาด เพื่อส่งมอบพื้นที่ให้กับเทศบาลนะคะ ก็จะมีทีมงานคุณภาพนะคะ ช่วยเหลือกัน สามัคคีคือพลังค่ะ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยเดี๋ยวก็เสร็จ แค่ห้าทุ่มเอง ไม่ดึกเลย งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะ ภารกิจต่อไปหลังจากงานเลี้ยงก็คือ เก็บทำความสะอาดนั่นเองทำงานกันไม่รู้เหน็ดเหนื่อยค่ะ แต่ละคนก็แบ่งหน้าที่กัน นี่แหละคือพลังของมวลชนนะคะ ยินดีที่รับชมค่ะ